โอเคครับ เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สชุดนี้นะครับ ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูความเรียบร้อยโดยรอบของเครื่องกันก่อนครับ ตัวนี้เป็นสูตรนะครับ เดี๋ยวส่งไปเครื่อง เอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลยครับ เดี๋ยวส่งให้อีกทีหนึ่ง ตอนจัดส่งเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ พลาสติกต่างๆ พวกนี้แกะออกได้หมดเลยครับ ที่หุ้มชิ้นงานเอาไว้ แล้วก็กระดาษที่หุ้มอะคริลิกอยู่ด้านหลังแกะก่อนใช้งานนะครับ เมื่อไหร่ที่กระดาษโดนความร้อนและความชื้นจะทำให้แกะค่อนข้างยากครับ ด้านหน้าทางร้านแกะออกไว้ให้แล้ว มาดูการทำงานมอเตอร์ มอเตอร์ใช้งานได้สองระบบไฟบ้านสายสีดำตัวนี้ครับ เสียบโดยตรงได้เลยกับปลั๊กไฟบ้านเส้นนี้เนาะ ดึงออกก่อน ส่วนแบตเตอรี่จะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับ แดงบวกดำลบ เวลาใช้งานเสียบให้ถูกสีถูกขั้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ไปคีบที่แบตเตอรี่ใช้แบตสิบสองโวลต์นะครับ เน้นเลยว่าแบตสิบสองโวลต์และห้ามสลับขั้วเด็ดขาด แดงบวกดำลบ มาดูการทำงานครับ สวิตช์จะเป็นสาม step แบบนี้ ตรงกลางคือปิด เคาะมาขวามือเป็นระบบไฟบ้านครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์ mark การกวนรอบที่เหมาะสมครับ จุดสีแดงหมุนไม้ตรงกัน มอเตอร์ปรับกวนเร็วได้ครับ ตรงกลางคือปิด เคาะมาซ้ายมือตัวนี้เป็นระบบแบตเตอรี่ครับ สิบสองโวลต์ อ่ากรณีถ้าเราไม่ใช้แบตเตอรี่ เราดึงปลั๊กตรงนี้ออกได้เลย เราไม่ต้องเสียบ โยกมาฝั่งนี้ก็แค่ไม่ทำงานครับ ไม่มีปัญหาอะไร เราก็โยกกลับไปในส่วนของระบบไฟบ้านปกติธรรมดา การล้างทำความสะอาดนะครับ ดึงสลักตัวนี้ออก แยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดานะครับ ตัวนี้ตัวชุดมอเตอร์ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้นะครับ แต่ว่าห้ามล้างน้ำ ตัวชุดมอเตอร์ทางร้านรับประกันให้หนึ่งปีครับ มีปัญหาอะไรแจ้งเข้ามาได้เลย หลังจากที่แยกชุดมอเตอร์ไปแล้วทั้งเครื่องเนี่ยครับ ยกล้างน้ำได้เลย ส่วนของหม้อก็ยกออกมาล้างเหมือนภาชนะทั่วไปเลยครับ สกปรกมากๆก็ใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลย ในส่วนของหม้อสแตนเลสกับ หัวแก๊สสแตนเลสใช้ฝอยเหล็กขัดได้ครับ ในส่วนของตัวเครื่องใช้ฟองน้ำกับน้ำยาล้างจานก็เพียงพอครับ โอเค มาดูการทำงานของหัวแก๊ส หัวแก๊สใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้น แรงดันสูงหัวเร่งห้ามใช้เด็ดขาดนะครับ ใช้ได้แต่แรงดันต่ำเท่านั้น แล้วก็ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุดแบบนี้ครับ เวลาเราล้างหรือหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้ก็ไม่ต้องสนใจปรับให้สุดแบบนี้ มาดูการทำงาน กด แล้วก็บิดครับ เปลวไฟที่ได้จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ ไฟตรงกลางไม่ออกนะครับ ออกเฉพาะวงนอก ส่วนความแรงไฟในการใช้ใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อเลยครับ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ไฟอ่อนไหม้ครับ เน้นเลยว่าใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อ โอเคครับ